เนี่ยได้จากแครอทอ่ะ แครอทนี่แม่งแข็งโป๊ก ความหมายก็ไม่มีติดชื่อ
ร้านหน้าบอกว่า ไม่อร่อย ราดหน้าไม่อร่อยอย่างยิ่ง
เร็วทำท่ารสชาติอย่างนั้นดิ
ไหนมึงบอกว่าร้านหน้าดีไงถ้าเทียบกับผัดซีอิ๊วอ่ะ
ไม่
ผัดซีอิ๊วกูว่ามันไม่ดีอยู่แล้วล่ะ
ทำท่าดี
เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะพูดออกมาไม่อร่อยเลย ไม่
แล้วถ้าเจ้าของ
อันนี้อร่อยกว่า
รีสอร์ทมาเห็นเขาจะรู้สึกยังไง
เทียบกันแล้วอันนี้อร่อยกว่า
ใช่ปะล่ะ ราดหน้าต้องดูจากน้ำเว้ยถ้าเกิดน้ำมันข้นเนี่ยแสดงว่าใช้ได้อันนี้น้ำมันเหลวเออใช้ไม่ได้เท่าที่กู
จริง
ดูมา เอาข้นไว้ก่อนอ่ะ
ไม่อร่อย ไม่อร่อยมากเลยนะครับอาหาร แต่ต้องกิน
กินเพื่ออยู่
แต่นี้แบบไม่ใช่นี่รสชาติมันไม่ใช่อันนี้คือแบบรสอ่อนแบบอาจจะทำไม่ได้เผ็ดอะไรมากใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้แบบประมาณว่า
เพราะว่าอันนี้ก็กินแล้วมันรู้สึกเหมือนมันไม่มีซีอิ๊วใส่ลงไปเท่าไหร่อ่ะ ผัดซีอิ๊วนะไหนมั้งไม่ค่อยมีรสซีอิ๊วอ่ะ
อันนี้คือเหลือ
มันเป็นผักต้ม เฮ้ยมันเป็นเขาหั่นผักแล้วลงไปเลยเขาไม่ต้ม เหมือนกินผักสด เลยไม่ได้กินเพราะว่ามัน รสชาติมันผักสดเกินไปเลยไม่กินนะครับเข้าใจแล้วครับ